สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ Devasom Khao Lak จังหวัดพังงาค่ะ มาดูกันว่าเที่ยวเทวาสมยังไงให้ได้รูปเป๊ะปังอัพลงโซเชียล แนะนำเพื่อนๆทุกคนที่จะมาที่นี่เลยนะคะ ว่าควรแต่งตัวเป็นสี earth tone คุมโทนมา สีส้ม สีครีม สีขาวนะคะ สีน้ำตาลจะได้ถ่ายรูปแบบไม่โดดมากกับสถานที่นะคะ อย่างวันนี้เราก็เลือกเป็น 2 ชิ้นนะคะ เพราะว่ามันจะได้ดูแบบเป็น feeling ทะเล แล้วก็ใส่เครื่องประดับสีทอง มีประดับด้วยไข่มุก เพิ่มความหรูหราให้เหมาะสมกับการมาเที่ยวอาณาจักรค่ะ เราจะพามาดูโซนแรกก็คือ reception นะคะ ภาพที่ทุกคนจะได้เห็นจะเป็นทั้งภาพใหม่และก็ภาพเก่าผสมกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนลงทะเบียนทุกคนก็คือสามารถถ่ายรูปได้นะคะ หรือว่าจะถ่ายทางด้านนี้เป็นระเบียงยื่นออกมา หันหน้าหาแสงค่ะทุกคนค่ะ จุดถ่ายรูปที่2นะคะ ก็จะเป็นประตูแห่งกาลเวลาค่ะ เหมือนเราก้าวข้ามเข้าไปอาณาจักรโบราณนะคะ เวลาถ่ายตรงเนี้ยก็จะเหมือนเราเดินออกมาจากประตู เพื่อนๆก็ทำท่าเดิน ถ้าใส่หมวกก็คือแบบไม่อยากเห็นหน้ามากก็ก้มลงก็ได้ มันจะได้ความชิคเพิ่มขึ้นนะคะ เห็นแค่ครึ่งหน้า หรือจะมาถ่ายใกล้ๆประตูนะคะ ก็แบบ ลองจับดู หันหลังเหมือนจะทำท่าเข้าก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะเป็นเหมือนหลังช้าง ซึ่งเราก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้เหมือนกัน แล้วก็เวลาถ่ายรูปตรงนี้เราก็จะเดินเลนกลางนะคะ เพื่อให้ได้ส่วนโค้งทั้งหมด โซนที่ 4 นะคะ ทุกคนก็จะเป็นตรงนี้เลย คือทางเดินลงมาจากห้องพักคือพูลพาราไดซ์นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นบันไดเหมือนเดินลงมาจากปราสาทอะไรอย่างนี้ ตรงนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีภาพแป๊ะๆๆขึ้นมานะคะ ในห้องว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วตรงนี้นะคะเราก็มาถึงมุมยอดฮิตแล้ว เหมือนเป็น signature ของเทวาสมกันเลยนะคะ จะเป็นเหมือนซุ้มประตูค่ะทุกคนที่มองแล้วจะเหมือนเจดีย์ลงมาอย่างนี้นะคะเราก็มายืนตรงกลางแล้วก็ถ่ายให้เห็นข้างบน สามารถถ่ายได้สองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งนู้นอ่ะจะเป็นบันไดเดินขึ้นมาด้วย มุมต่อไปนะคะ ที่ห้ามพลาดเลยก็คือมุมสปา แต่ว่าเราจะเริ่มถ่ายได้ตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูข้างในกัน โซนสปานะคะ เป็น outdoor ที่เราสามารถมานั่งถ่ายรูปได้นะคะ ก็ถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้าไปนั่งตรงนู้นถ่ายรูปได้เลยค่ะทุกคน เรามาถึงโซนที่ 7 นะคะ ที่ไม่ควรพลาดอีกก็คือกำแพงค่ะ ที่เนี่ยพนักงานเขาจะเรียกว่ากำแพงเต้ยนะคะ ก็คือคุณเต้ยจรินพรนั่นเองนะคะ ที่เขามาถ่ายตรงนี้ไว้แล้วแบบทุกคนมาก็จะแบบจะถ่ายกำแพงนี้จะถ่ายกำแพงนี้นะคะ เวลามานะคะก็คือสามารถขึ้นไปโพสท่าข้างบนได้เลย แต่ว่าทุกคนต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาแคบมากๆ มีความกว้างแค่นี้ก็คือสามารถขึ้นไปจะนั่งห้อยขาลงมาก็ได้ หรือว่าจะพิงจะอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย นี่คือกำแพงเต้ยนะคะ ที่นี่นะทุกคนเหมาะกับทั้งมากับเพื่อนมากับแฟนมากับครอบครัวได้หมดเลย เขามีห้องฟิตเนสมีกิจกรรมโยคะ มี kids club ด้วยนะคะ ถ้าแบบแม่ๆพาลูกๆมาแล้วก็แบบเอาลูกมาหย่อนไว้มีพี่เลี้ยงให้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบน แล้วก็มาถึงโซนที่ 8 นะคะ ที่สามารถถ่ายรูปได้ขึ้นมาชั้น 2 ตรงกำแพงเตยนะคะเขาจะมีเป็นเหมือนประภาคารแล้วก็สามารถชมวิวได้นะคะ ทุกคนจะเห็นสระน้ำส่วนกลาง แล้วก็มายืนโพสท่าสวยๆ เวลาถ่ายในที่แสงจ้าควรที่จะแบบหันข้างนะคะ จะได้เห็นคมหน้าสันของหน้านะคะ เวลายืนก็ต้องเกร็งอ่ะอย่าธรรมชาติมาก เราจะได้เห็นสรีระมากขึ้นนะคะ และในโซนประภาคารโซนเดียวกันกับจุดชมวิวเมื่อกี้นะคะ เราสามารถมานั่งถ่ายที่บันไดได้นะคะ ทุกคน เวลาที่นั่งถ่ายที่บันไดก็อย่าลืมยืดขาออกไปข้างหน้านะคะ ที่เทวาศรมนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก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 ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมพายเรือคายักเล่น paddle board นะคะ ทุกคนสามารถถ่ายรูปได้เลยหรือว่าจะมาถ่ายที่สระว่ายน้ำส่วนกลางมาถ่ายที่ห้องอาหารนะคะ ก็สวยเหมือนกันแล้วก็ถ่ายรูปได้ แล้วก็ afternoon tea นะคะ ก็จะมีห้องสมุดให้เราถ่ายรูป afternoon tea แกล้งแกล้งจิบชงจิบชา แล้วก็ถ้าสมมติใครนอนห้อง pool villa เนี่ย อย่าลืมเลยที่จะสั่ง floating breakfast นะคะ มายืนถ่ายรูปกับอาหารลอยน้ำกันถึงจะกินจริงลำบากนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกิจกรรมตอนเย็นนั่นก็คือปิกนิกริมชายหาดกันค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เวลาน้อยเราก็เลยไม่ได้ปิกนิกริมหาดแต่ครั้งเนี้ยมาเราต้องจัดเป็นอีกหนึ่งมุมถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้รวมกับของโรงแรมนะคะ เราต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ก็จะเป็น feel แบบนี้นะคะ ในเซตปิกนิกนะคะ ทุกคนเขาก็จะมี snack มาให้ สลัดกุ้งนะคะ มีทีรามิสุค่ะ มี skewer นะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่ม ก็สามารถจะเอามาถ่ายรูปได้หมดเลยเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าจะถ่ายรูปยังไง ชุดนะคะควรเป็นสีคุมโทนไว้ เพราะว่าที่พักที่เนี่ยเขาคุมโทนมาอยู่แล้ว นั่งลงแล้วก็เอามือเท้าดูนะคะ แกล้งๆมองทะเล ยกเข่าให้ไม่เท่ากันด้วยนะคะ มันจะได้ดูมีรูปทรงขึ้นมา แล้วก็อีกท่านะคะ เวลาเราใส่หมวกเนี่ยลองจับหมวกดูได้จับนะคะ แล้วก็ จือปากเข้าไว้ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนที่นั่งดูนะคะ อย่าลืมจัดกระโปรงทุกครั้งนะคะ ทุกคนจะได้รูปที่สวย คราวนี้ก็ลองแบบหยิบผลไม้ที่เขาวางไว้ให้ดู แต่ว่าไหนๆก็ริมทะเลแล้วนะคะ ทุกคนก็แกล้งๆถือรองเท้าแล้วก็แบบเดินริมหาด คราวนี้เราลองมานั่งโต๊ะกันบ้างนะคะ เขาก็จะมีผ้าคลุมอะไรไว้ให้ ก็นั่งไขว่ห้างนะคะทุกคน เม่อเม่อ และสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะจองเซตปิกนิก เราแนะนำเลยว่าเป็นเวลาช่วงประมาณ 5 โมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ แดดจะได้ไม่แรงมากไม่ร้อนแล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยค่ะ แล้วที่เทวาสมนะคะ เขาหลักเนี่ยมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆๆๆๆเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูว่าเยอะมากแค่ไหนเผื่อจะได้เป็น guideline ให้เพื่อนที่ตามมานะคะ ไปถ่ายรูปตามกัน แล้วติดตามกันได้ใน EP หน้านะคะ เที่ยวยังไงให้ได้รูปเป๊ะปังอัพลงโซเชียล วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย